สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนครับผม มื้อนี้พบพ้อกับผมคือเก่าครับหมอแคนเต๋า มื้อนี้เฮาบ่ได้ไปหาอยู่หากินทางใดครับพี่น้องมื้อนี้เฮาสิพาพี่น้องเข้าสวนเข้าป่าครับ พี่น้องผู้ลางคนสิว่ามันหยังอีกพาไปหาอยู่หากินดีๆพามาเข้าสวนครับ เฮาขอเฮ็ดอีก หนึ่งคอนเทนต์ครับพี่น้องพาพี่น้องไปเบิ่งพืชพันธุ์อีสานเฮานี่แหละ เฮาสิพาไปเบิ่งต้นไม้หยังแหน่กับพี่น้องก่อนติดตามไว้ครับ มื้อนี้ไม้ต้นแรกที่เฮาสิพาพี่น้องมาเบิ่ง ก็คือ ไม้ไผ่ครับ เฮาก็สิพาพี่น้องมาเบิ่งไม้ไผ่ นี่ครับเคยเห็นบ่ครับ อันนี้เพิ่นเอิ้นว่า ไม้กู่แคนครับหรือว่าไผ่ลูกแคนไม้เฮ็ดแคนแหละครับไม้ลูกแคนนี่ครับ หรือว่าบางบ้านเอิ้นว่าไม้กะแสนครับ อันนี้ถิ่นกำเนิดมันสิ อยู่เทิงภูครับป่าดิบชื้นครับจังสิมีไม้อันนี้ครับอันนี้ผมได้มาจาก อำเภอคำชะอีจังหวัดมุกดาหารครับนี่ต้นนี้ อันนี้จะบอกประวัติจังหน่อยผมเอามาปลูกตั้งแต่ผมอายุ18ปีครับพี่น้อง ตั้งแต่ผมอยู่ม.5 ม.6 นี่แหละไม้ต้น บัดนี้เอามาปลูกแล้วมันออกดอกครับมันออกดอกตายขี้นะมันได้กอใหญ่กว่านี้ครับกอสองคนกอดพุ่นละ มันตายขี้บัดนี้ อันดอกมันหล่นลงมันโป่งขึ้นมาครับนี่ผมก็เลยไปกิมมาปลูกครับเดี๋ยวจะให้พี่น้องเบิ่งมันสิมีกาผมกาไว้มันสิมีต้นที่มันออกจากเมล็ดเลยครับนี่คือเพาะจากเมล็ดเลยครับนี่ เพาะจากเมล็ดนี่ครับ คันเฮาไปก้นจากป่ามาได้บ่ได้คือกันครับแต่ว่าเสี่ยงต่อการตายครับเอามาปลูกนี่มันสิตายมันสิออกดอกมันสิตายเบิดก่อเลยครับ ไม้ไผ่อันนี้อยากนำเสนออีกหนึ่งคอนเทนต์ให้พี่น้องได้เบิ่งได้ศึกษากันครับว่าไม้ภูแคนเป็นจั่งใดหรือว่าพี่น้องอยากเบิ่งไม้อิหยัง ไม้ชนิดต่างๆครับที่เฮาพอฮู้เฮาก็สิพาพี่น้องไปเบิ่งครับมีหลายแนวครับไม้ไผ่ไม้หรือว่าพืชพันธุ์ต่างๆนี่ที่เฮาสิเบิ่งอันนี้เฮาสิพาพี่น้องมาเบิ่ง ลักษณะกอมันครับนี่ ครับลักษณะกอมัน ที่ลำบ่ใหญ่ปานใดครับพี่น้อง ลำประมาณ ทำนิ้วมือหรือว่า นิ้วหัวแม่เท้านี่ครับทำนิ้วมือนิ้วตีนนี่แหละ นี่นิ้วลำใหญ่มันอันแห้งๆมันเอาไว้ใส่บ่มื้อนั้นนะ เดี๋ยวเด้อ มันตัดไว้นี่ก่อนเดี๋ยวพี่น้องในเบิ่งขออนุญาตจักข้าว นี่ครับพี่น้อง อันที่ลำมันแห้งครับนี่ ลำแห้งนี่เพิ่นจะไปเฮ็ดลูกแคนครับไม้ไผ่อันนี้ครับ ไม้ทำแคนครับเดี๋ยวเขาสิตัดให้พี่น้องเบิ่งจักลำหนึงครับ ตัดลำหน่อยๆนี่แหละที่ตัดให้เบิ่งว่ามันบางจังใดมันเป็นลักษณะจังใดครับ พี่น้องเบิ่งไปนำกันครับ เอากรรไกรนี่ตัดครับ มันกำลังออกนอพี่น้อง เข้ากับที่ขุดขยายพันธุ์ไปเรื่อยๆครับ นี่เขาจะตัดให้พี่น้องเบิ่งลำหนึ่ง บางครับไม้อันนี้ บางจนเพิ่นเอาไปเฮ็ดแช่นพุ่นแหละครับ นี่ครับควบบางของมัน เฮ็ดลูกแค้นเลยครับอันนี้สิประมาณลูกก้อยนี่เสียงซอนนี่ ลูกทั้งก้อยนี่ ไปเฮ็ดโบสถ์เฮ็ดแค้นครับไม้ไผ่อันนี้ พี่น้องกับเพิ่นก็ขอมาหลายคนอยู่ดอกอยากได้ไปปลูก กะแต่ว่าให้บ่ทันได้ครับพี่น้องเพราะว่าผมกำลังขยายพันธุ์ เดี๋ยวมันหลายจังเอาครับบ่ได้แพงครับ เพิ่นบอกให้เพาะขายก็บ่มีเวลาสิเฮ็ด เพราะว่ามัน ไม้เฮากำลังได้กอเดียวนะ นี่ครับ เพิ่นเอาไปเฮ็ดแค้นครับเฮ็ดโบสถ์ครับนี่ นี่ครับ การเฮ็ดโบสถ์เพิ่นกับเพลงสิล่ะ อันนี้ความหนาความบางพอดีเลยครับนี่เฮ็ดแค้นก็ได้เฮ็ดโบสถ์ก็ได้ครับ ประมาณนี้พี่น้องนี่ในการใส่เฮ็ดแค้นครับเบิ่งลำมันหล่น มันสิมีลำน้อยลำใหญ่สิบ่ใหญ่เกินนี่ก็ได้ครับ ใหญ่สุดก็บ่น่าสิเกิน นี่แหละที่ผมเคยเห็นในป่า ใหญ่สุดของเขาเลยนี่ของไม้อันนี้แหละแต่ว่าส่วนหลายสิอยู่ในระดับนี้ ทำหัวนิ้วมือนี่แหละส่วนหลาย อันนี้หายากครับ ผมเห็นอยู่เขต แถวมุกดาหารจังมีครับกับพาน้ำย่อยที่มีไม้ไผ่อันนี้ครับ เดี๋ยวนี้เพิ่นก็บ่ให้เขาไปหาแล้วพี่น้อง บ่ให้เขาไปตัดแล้วในป่ายังอยู่แถวดงหลวง อำเภอดงหลวงจังหวัดมุกดาหารเพิ่นสิให้ เพิ่นยังพ่อไปตัดได้อยู่ครับพวกสร้างแค้นเพิ่นก็ไปเอาอยู่หั่นล่ะพี่น้อง พวกที่สร้างเฮ็ดแค้นเพิ่นก็ตะกี้เอาเข้าจากลาวครับเดี๋ยวนี้ลาวมันข้ามไปมาหาสู่กันบ่ได้ก็ส่งไม้ส่งหยังก็บ่ได้ก็เลยได้ไปหาเอานำป่าครับ ตามจริงป่าในประเทศไทยคือปิดไปโดนแล้วพี่น้อง คือบ่ให้ไปหาเอาไม้ในป่าออกมาใช้ประโยชน์ก็ได้อยู่ดอกลำสองลำแต่ว่าคันสิไปเอามาเฮ็ดแบบเป็นการค้านี่บ่ได้ครับ อันนี้ผมเอามาจาก คำชะอีครับนี่จังหวัดมุกดาหาร กับมันขึ้นในเขตร้อยเอ็ดนั่นแหละแต่ว่าฝั่งที่ไปเอาหามันเป็นของคำชะอีอำเภอคำชะอี อันนี้อนุรักษ์พาไปเอาครับนี่ ไปขอนำอนุรักษ์เพิ่นเคยเห็นปลามันเพิ่นก็เลยผมพาผมไปขุดเอา มาปลูกหลายปีได้พี่น้องเป็น10 กว่าปีแล้วมันนี้มันออกดอกอันนี้ต้นนี้ผมเอาต่อจากลูกมันครับ เดี๋ยวจะให้เบิ้ง ต้นที่ผมเอาเพาะจากเมล็ด เสริมให้พี่น้องจังหน่อยอีกครับไผ่ตัวนี้เขากำลังฉีด หาไปเฮ็ดไผ่ทดแทนครับเฮ็ดหลอดซ่าไข่มุกครับ หลอดดูดน้ำนี่นะครับมันที่มีอีกตัวหนึ่งผมเบิ่งอยู่ของภาคใต้ ไผ่คล้ายๆกันนะครับแต่ว่าบ่แม่นพันธุ์เดียวกันผมเบิ่งคักอยู่ คล้ายๆกันแต่ไม่ใช่พันธุ์เดียวกัน เขาก็ว่าไผ่หลอดครับตัวนี้ แต่เฮาสิมาเฮ็ดแคนได้บ่บ่ฮู้จักครับแต่ว่าอันนี้เฮ็ดแคนโดยตรงเลยครับนี่ เฮาไปเฮ็ดหลอดก็ได้ครับนี่มันสิพอดีเฮ็ดหลอดเฮ็ดลูกแคนครับแต่ว่าห้ามเอาไปเฮ็ดแนวสูบมาสูบหยังนี่ครับบ่สนับสนุนเด้อเด้อ เอาปลูกไว้อนุรักษ์เฮ็ดแคนเฮ็ด นอกินได้บ่พี่น้องนี่ถามกินได้ครับแต่ว่าบ่ให้กินครับมันน้อย เอาไว้มันเป็นลำซะนี่ มันเป็นไม้ไผ่ที่สิมาจิ้มนอครับปลูกไว้ประดับก็ได้หรือว่า มันมีอ้ายผู้นึงเราเฮ็ดงานอยู่โรงพยาบาลอำเภอปะคาดเพิ่นเคยมาขอนำผม ตั้งแต่ก่อเก่าก่อตั้งแต่มันบ่ทันได้ตายขี้นะครับมันก่อใหญ่เด้ก่อน เรามาขอผมเล่าไปปลูก เราว่า ผมเลยถามเราว่าเอาไปปลูกเฮ็ดหยังแม่นี่ เราว่ามันจังบ่ขาดแคลนเราว่า แนวนี้ก็มีบ่ซั่นเนาะ ก็เพิ่นว่าเอาไปปลูกมันจังบ่ขาดแคลนครับอ้ายผมก็ลืมชื่อเราซะแล้วเราเฮ็ดงานอยู่โรงพยาบาลปะคาด แต่ว่าแผนกใดผมก็บ่ได้ถามครับอันตะกี้มาขอผมให้รถมันก่อใหญ่ครับอันนี้ขอบ่ทันให้ดอกนี่ ให้มันแพร่พันธุ์มันขยายก่อนผมจึงสิเอาออกนี่ผมก็เพาะไว้อยู่นี่ 2-3 ต้นข้างหลัง อันนี้ก็ที่เฮาก็สิปลูกขยายออกไปก่อนผมว่าสิก้นอีกครับนี่บัดนี้มันก้นลงไปมันไปถึงนออ่อนมันผมเสียดายผมก็เลย เซาก้นนะเซาต่อปีนี้ปีหน้าจังสิก้นครับมันก้นบ่ทันแล้วปีนี้เพราะว่านอนออกแล้วฝนลงแล้วนะ นี่ครับต้นที่เฮาเพาะไว้ ประมาณนี้ครับ นี่ไปปลูกได้แล้วครับ นี่ผมก็สิเอาลงปลูกอีกครับ อันนี้คือชำจาก เง่าครับบ่แม่นเพาะเมล็ดเด้ต้นแม่มันนี่คือจากเพาะจากเมล็ดครับ อันนี้เราก็เอาจากเง่ามันมาปลูกต่อไปเรื่อยๆครับเพื่อขยายพันธุ์นะ นี่ครับเดี๋ยวไหม นี่ครับพี่น้อง อันนี้คือต้นที่เพาะจากเมล็ดครับอันนี้ก็เพาะจากเมล็ดที่กันครับแต่ว่าผมเอาลงดินแล้วเพาะพร้อมกันครับนี่ต้นนี้กับต้น ใหญ่ๆนี่ แต่ว่าต้นนี้บ่ได้เอาลงดิน อันนี้เพาะมาแล้ว3 ปีแล้วครับพี่น้องยังได้ซ้ำนี่นี่ครับนี่ ที่มันออกจากเมล็ดเลยนี่ยังเหลือให้เบิ่งอยู่ครับ นี่แหละที่มันออกจากเมล็ดเลยนี่ อันเป็นยังจังว่าเพาะจากเมล็ดครับมันดีแนวใดมันบ่ตายง่ายพี่น้องนี่ปลูกไป100 ปี100 กว่าปีก็บ่ตายครับคันเฮาไปขุดมาจากป่าเฮาสิบ่ฮู้ว่า อายุมันได้เท่าใดแล้วห่างเทียมมาปลูกปี2 ปีก็ตาย ห่างเทียมมาปลูกปี 7-8 ปีมันก็ตายครับมันออกดอกตายขี้อันนี้ เฮาสิได้ฮู้อายุมันครับว่าอีกกี่ปี อันนี้ตีไว้ประมาณ100 กว่าปีครับมันได้อยู่ดอกประมาณ120 ปีไม้ไผ่อันนี้ มันจังสิออกดอกตายขี้อีกเทื่อนึงครับจังสิได้ในมันอีกอันไม้ไผ่ชุดนี้ อันนี้เพาะพร้อมกันครับแต่ว่าอันนี้ลงดินแล้วมันออกแล้วอันนี้ผมเดี๋ยวลงดินนี่ครับนี่ปลูกให้พี่น้องเบิ่งเลย นี่ครับนี่คือต้นจากเมล็ดมันออกมาที่แล้วมันสิน้อยๆจังซี่ครับ มันสิพัฒนา ลำคอยใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นครับ อันนี้พ่อลงดินแล้วครับ ได้3 ปีครับอายุ3 ปีตั้งแต่พ่อเมล็ดมา นี่ก็อายุซ้ำกันครับเพาะพร้อมกัน นี่ผมจะลงปลูกให้พี่น้องเบิ่ง นี่ครับพี่น้อง นี่แหละคือต้นจากเพาะเมล็ดมันครับนี่พี่น้องที่เบิ้งมันการพัฒนาลำของมัน <coughs> มันจะพัฒนาเรื่อยๆครับจากต้นน้อยๆน้อยๆมันสิใหญ่ขึ้นมาเป็นต้นนี้มาเป็นต้นนี้มาเป็นต้นนี้เป็นต้นซ้ำนี้ครับ หันพอมาลงดินมันใหญ่ซ้ำก่อนี่เหรอครับนี่ อันนี้คือเอาลงดินอันนี้ผมจะเอาลงดินให้พี่น้องเบิ้งครับแกะถุงให้เบิ้งเลย หันเขาอยากได้ปลูกหลายก่อเขากับเอามีดผ่าออกเนี่ยมันก็ได้สองก่อ อันนี้มันพ่อปลูกแล้วครับนี่ มันออกอันนี้แล้วออก นี่มันออกนอเลย นี่นอมัน นี่ครับนอต้นนี่ นี่เขาเดี๋ยวลงดินปลูกให้พี่น้องเบิ้งเลยครับ พี่น้องอยากได้กะ อีกปี2 ปีครับผมจึงสิ เฮ็ดออกอันนี้ผมกำลังขยายพันธุ์อยู่ อยากได้ไปปลูกประดับ เขาจะเอามาปลูกนี่ครับ ครับผมพี่น้องให้พี่น้องเบิ่งวิธีการปลูกน้ำพร้อม พี่น้องไปหาในป่าในหยังมาได้อยากปลูกที่นะ แต่ว่าครับคือบ่รับประกันให้เด้อครับในป่าว่ามันสิ เอามาปลูกแล้วมันสิออกดอกตายบ่นะแต่อันนี้ บ่ออกง่ายครับนี่ ได้ชั่วลูกชั่วหลานครับ เพราะว่า เขาเพาะจากเมล็ดเองครับ ปลูก นี่ผมเอามีดผ่าครึ่งออกนั้นเป็น2ก่อครับผมจะไปปลูกอีกหลุมนึง จังได้หลายนะ ครับก่อนนี้เขาก็ไปปลูกอีกหลุมนึง ก่อนนี้เขาจะเอาลงนี้ครับ การขุดหลุมกับเลิกประมาณจัก30 เซนนี่ก็ได้การแล้วครับพี่น้องเพราะว่ามันบ่เป็นไม้ที่เหงาใหญ่แล้วก็บ่ฮกครับไม้อันนี้ พ่อปลูกครับปลูกประดับน้ำหนาบ้านน้ำกระถางก็ได้ และการใส่ปุ๋ยนี่ก็คือเอาแต่ปุ๋ยคอกครับหามาปุ๋ยเคมีใส่พออยู่ในป่าในดงก็บ่มีไผไปเอาปุ๋ยเคมีไปใส่ให้มันดอก บ่แม่นขางนี้มันสิออกนอมาทั้งสีได้เนาะ ต้องเอานอนไปทั้งที่ จังสิบ่ติดขอน ขยายไปทั้งที่ ให้เขาดินกบนะครับ ก็หดน้ำไป แน่ขันฝนบ่ตกขันฝนตกก็บ่ต้องหดครับเพราะว่าอยู่ในป่าก็บ่มีไผไปหดดอก นี่ครับอันนี้ผมปลูกอนุรักษ์ไว้เด้ครับนี่ สร้างแค้นเพิ่นก็มาขอหลายคนอยู่แต่ผมบ่ทันให้ครับ เพิ่นก็ว่าคันท่านนั้นก็เพาะขายให้แน่ว่าซั่นเพาะขายก็บ่ทันขายครับพี่น้อง เพราะว่ามันบ่หลาย <laughs> ขอก็บ่ให้ครับ คันปีหน้าปีฮื้อมันหลายๆผมก็จังสิให้มันบ่ได้แพงดอกซึ่งกันเอาไปปลูกอนุรักษ์นี่ผมแฮงมัก นี่ครับเฮาก็ปลูกเลยนี่ครับ ปีเดียวครับนี่ได้ซ้ำกอใหญ่เลย อันนั้นผมก็ลงปีกายนี่เลย แล้วกอนี่ผมบ่ได้เอาลง การปลูกของเฮาปลูกสิแล้วพี่น้อง นี่ปลูกให้พี่น้องเบิ่งพร้อมเลย พี่น้องไปเห็นในป่าก็คันอยากได้ก็ขุดมาปลูกครับ แต่ว่าคันอยู่ในเขตอนุรักษ์พี่น้องต้องไปขอเพิ่นเด้อเพิ่นจับเด้ นี่ผมรู้จักกับเพิ่นครับ เคยไปหายาหาหยังนำเขตอนุรักษ์เพิ่นก็พาไปเอาครับ แต่ที่ว่ามานี่บ่แม่นน้อยปีเด้พี่น้องไปอยู่ม.5 ม.6 พู้นเด้ เรียนอยู่ม.5 ม.6 เด้เอามาปลูก มันหาก็ออกดอกตายขี้ครับ ได้ 2-3 ปีแล้วผมเพาะมานี่ แล้วล่ะพี่น้องมันนี่ คันฝนบ่ตกเฮาก็รดน้ำคันฝนตกเฮาก็บ่ต้อง รดครับ นี่แหละครับลักษณะไม้ไผ่แคน ให้เบิ่งต้นนี้ เอาเบิ่งต้นใหญ่ต้นนั้นเอาไว้ก่อน ครับพี่น้องลักษณะเต็มๆไผ่ภูแคนครับ หรือไม้กู่แคนนะครับ พี่น้องว่ามันสิมันอันเดียวกันก็ไม้อัน อิหยังล่ะ ไม้ก่อแก้วบ่คนละอันครับพี่น้องคนละอย่างเลยไม้ก่อแก้วสิลำใหญ่กว่านี้น้อยนึงแล้วก็หนากว่าตัวนี้ กับอีกหม่องนึงคืออยู่บึงกาฬเพิ่นบอกผมไปเบิ่ง บ่แม่นครับอันนั้นเพิ่นไม้ค่อยสร้างครับ ลำคือกันแต่ว่าตัวนั้นสิมีขนครับอันนี้ลักษณะของมันสิบ่มีขนครับเอาเขาเบิ่งใกล้ๆกันเลย นี่ครับ ไม้ค่อยสร้างกับไม้ อิหยังล่ะเพิ่นเอิ้นไม้ซอดครับคนละอันครับ กับไม้ภูแคนไม้ภูแคนบ่มีขนครับนี่บ่มีไข่ครับนี่ ลำเกี้ยงๆครับนี่ ลำเกี้ยงคอเกี้ยงครับมึนๆครับนี่ ลำกับบ่ใหญ่ครับนี่ประมาณนี้แหละหัวแม่มือเฮานี่แหละ คันมีขนตามลำเป็นขาวๆอกโลกหั่นบ่แม่นพี่น้องคนละพันธุ์ครับอันนี้ใบก็บ่คายต้นก็บ่คายครับจังแม่นไม้ไผ่ภูแคนครับ นี่ลักษณะที่ ตรงๆที่แท้ๆของมันครับแล้วก็ลำซื่อ เอาไปเฮ็ดแคนได้ครับซุมนี้ นี่แหละครับลักษณะ ครับผมพี่น้องลักษณะลำผมก็ตัดให้พี่น้องเบิ่งแล้ว ความบางความหนา สิพอดีเฮ็ดแคนเลยครับจังว่าเพิ่นเอาไปเฮ็ดแคนครับ นี่ลำแห้งๆมันคือลำแคนเลยครับพี่น้อง ตัวนี้สิซ้ำประมาณลูกก้อยครับหรือว่าลูกซ่อน เฮ็ดโหวดเฮ็ดแคนครับนี่ สมัยตะกี้ปู่ผมก็ไม่นี่แหละเฮ็ดโหวดนี่ ครับป้านี่เพิ่นก็ ปู่แหละครับเป็นผู้บอกไป หาอนุรักษ์ผมจังฮู้จักเพราะว่าปู่เคยตัดไปให้บ้านแต่ครับ แต่ปู่ผมเพิ่นก็เป็นหมอแคนครับ เพิ่นตัดไปให้สร้างบ้านแต่เฮ็ดแคนให้ตะกี้แบกไปพี่น้องตัดแล้วก็แบกย่างไป นี่ครับลักษณะ ไม้กูแคนของแท้ของจริงครับอันนี้ ครับผมก็ฝากพี่น้องไว้อีกหนึ่ง คอนเทนต์ครับที่สิพาพี่น้องไปเบิ่งพันธุ์ไม้ต่างๆของภาคอีสานของเฮาแหละที่มีในพื้นบ้านเฮานี่แหละหรือว่าพันธุ์ไม้มาแต่ทางอื่นก็สร้างว่าแต่มีในบ้านเฮาก็สิพาพี่น้องไปเบิ่งพันธุ์ไม้ที่แปลกๆหายากๆจำพวก ไม้อิหยังล่ะ พวกไม้แง่ๆพวก สิ่งไข่ต้นพวกอิหยังไปจังซี่นะที่บ่ใครมีบ่ใครเห็นเลยไปเฮาสิพาพี่น้องไปเบิ่งครับไม้ซุมนี้หรือว่าพี่น้องอยากเบิ่ง ไม้อิหยังอยากเบิ่งต้นไม้แนวใดก็คอมเมนต์ไว้ได้ครับเดี๋ยวคันมันมีในพื้นที่หรือว่าต้นไม้ที่ผมรู้จัก พวกสมุนไพรที่ผมรู้จักผมก็สิพาพี่น้องไปเบิ่งลักษณะต้นมันเป็นจั่งใดลักษณะของต้นแท้มันเป็นจั่งใดครับ พี่น้องกดติดตามไว้ครับคันมักอันนี้บ่แม่นว่าสิพาพี่น้องเช่าหาอยู่หากินไปคือเก่าครับไปหาอยู่หากินเฮาก็สิลงให้พี่น้องเบิ่งแต่ว่าช่วงนี้เฮาบ่ทันได้ลงครับถ้าฝนอยู่ ฝนบ่ทันตกจักเที่ยเฮาก็เลยพาพี่น้องมาเบิ่งต้นไม้ต้นไหลเนี่ยก่อนเอาความรู้ไปนำครับพี่น้อง ครับผม มื้อนี้ก็ ฝากพี่น้อง ไว้ประมาณนี้ครับ ในการเบิ่งพืชพันธุ์ของเฮาเดี๋ยวคลิปต่อไปเฮาสิพาพี่น้องไปเบิ่งต้นอีหยังหรือว่าไปเบิ่ง ไม้อีหยังก็พี่น้องก็ติดตามไว้ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอพี่น้องเข้ามาเบิ่ง สุผู้สุคนให้อยู่ดีมีแห้งครับความเจ็บจะได้ความไข้จะมี งวดที่มาก็ให้ถือหวยรวยลอตเตอรี่ร่ำรวยร่ำรวยกันสุผู้ทุกคนครับสำหรับคลิปนี้ลาพี่น้องไปส่ำนี้แหละครับผมสวัสดี